ครับก็ขอต้อนรับนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามา ฟังเสวนากันกับเรานะครับในค่ำคืนนี้นะครับผมเภสัชกรสุวิทย์ธีรกุลชนที่ปรึกษาสมาคมเภสัชกรรมการตลาดประเทศไทยนะครับก็จะขอเป็นผู้ดำเนินรายการสำหรับในค่ำวันนี้นะครับทีมเปลี่ยนให้แกร่งนะครับ Change for Great เภสัชกรเนี่ยน่าจะสามารถที่จะให้ข้อมูลให้ความรู้อะไรต่างๆกับประชาชนและข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องก็ควรที่จะได้ยินจากปากของเภสัชกรนะครับปัญหาในขณะนี้ซึ่งก็ยังคงเป็นปัญหาใหญ่ของ กรุงเทพและปริมณฑลนะฮะว่าโรงพยาบาลเนี่ยมีไม่เพียงพอนะฮะโรงพยาบาลสนามก็เต็มโรงพยาบาลรัฐก็เต็มเอกชนก็เต็มนะครับในส่วนตรงนี้เองเนี่ยทาง ภาครัฐเองเนี่ยก็ได้แนะนำนะครับว่าสิ่งที่เราควรจะต้องทำคือ HOME ISOLATION นะครับการแยกกักตัวที่บ้านเพื่อที่จะดูอาการนะสำหรับในเรื่องนี้เองเนี่ยเราก็ได้อาจารย์ จากขอนแก่นนะครับ เภสัชกรหญิงสุนีนะครับเป็นอาจารย์ที่ได้ มีบทบาทและก็สร้างคำแนะนำอะไรตรงนี้เนี่ยให้กับเครือข่ายนะครับว่าเราควรจะแนะนำ HOME ISOLATION ยังไงถึงจะ ดีที่สุดสำหรับผู้ที่ confirm แล้วนะครับว่าป่วยเป็นโควิดนะครับงั้นต่อไปนะครับเรามาฟังดูกันนะครับว่า HOME ISOLATION เนี่ยมันมีคำแนะนำที่เป็นประโยชน์ยังไงต่อผู้ที่ตรวจพบนะครับขอเรียนเชิญอาจารย์สุนีนะครับ อาจารย์เปิดไมค์ด้วยนะครับ ยังไม่ได้ยินเสียงอาจารย์สุนีนะครับ
เสียงไม่ออก
โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ ได้ยินไหมคะพี่
โอเคได้ยินแล้วครับ
โอเคค่ะ
เชิญเลยครับ
พอดีเมื่อกี้ปิดไมค์ไว้ค่ะก่อนอื่นก็จะพูดถึงเรื่อง Home Isolation ให้ทุกท่านเข้าใจก่อนนะคะว่าไม่ใช่ว่าเราอยากจะอยู่บ้านนะ แต่ว่าเราไม่ได้เข้าเกณฑ์เนี่ยเขาก็อาจจะไม่ให้เราอยู่ก็ได้นะคะนะปกติ Home Isolation เนี่ยก็คือเป็นแนวทางหนึ่งนะคะในการดูแลผู้ป่วยโควิดนะคะ อันนึงก็คือตอนนี้เราเกิดภาวะวิกฤตในแง่ของไม่มีเตียงนะคะ ก็แปลว่าในระหว่างที่เรารอ admit อย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถที่จะให้คนที่มีอาการน้อยๆ หรือว่าไม่มีอาการนะ เราเรียกว่าผู้ป่วยที่เป็นสีเขียวเนี่ยสามารถที่จะอยู่ที่บ้านได้นะคะ แต่คำว่าอยู่ที่บ้านก็แปลว่ามีคนดูแลนะคะ ไม่ใช่หมายความว่าอยู่ที่บ้านไปเรื่อยๆ แล้วก็จะไปไหนก็ได้นะคะ ประเด็นที่2ตอนนี้ที่รัฐคิดกันอีกอันหนึ่งก็คือผู้ป่วยโควิดเนี่ยตอนที่เรารักษาเขาแรกๆเนี่ยค่ะผ่านไปสักประมาณ10วันเนี่ยก่อนที่เขาจะจำหน่ายเดิมทีเราต้องอยู่ทีหนึ่ง14 วันนะคะ เราก็อาจจะสามารถให้เขากลับบ้านได้ แล้วก็ไปเป็นลักษณะของ Home Isolation ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางนะคะ เพื่อที่จะลด ภาระของการที่อยู่ในโรงพยาบาล ซึ่งเตียงเราอาจจะไม่เพียงพอนะคะ หรือบุคลากรเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของจำนวนได้นะคะ เอ๊ะ ไปต่อ ทีนี้ในการติดตามเนี่ยค่ะ คนที่จะเข้าเกณฑ์เรื่องของ Home Isolation ก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะ อันแรกก็คือเขาติดเชื้อแล้วล่ะนะคะ ได้ผลบวกอย่างที่พี่ปีชาพูดละว่า confirm นะคะ ว่าเขาเนี่ยมีติดเชื้อโควิดนะคะ แต่เขายังมีอาการสบายดีนะคะ ไม่มีอาการนะคะ หรือเรียกว่า asymptomatic อะค่ะ asymptomatic case นะคะ แล้วก็อายุถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ควรจะอายุน้อยกว่า 60 ปีนะคะ อันนี้คือเพื่อความปลอดภัยของประชาชนเองนะคะ เขาควรจะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ในบ้านเนี่ยอยู่สักคนเดียวหรืออย่างมากก็สัก2คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะสามารถที่จะทำ home isolation ได้ดีนะคะ ที่สำคัญคืออย่ามีภาวะอ้วนนะคะ เพราะว่าภาวะอ้วนก็จะเป็นภาวะเสี่ยงกับการที่เขาติดโควิด แล้วเขาจะมีภาวะที่รุนแรงนะคะ อ้วนในที่นี้เนี่ยเราเอาที่ BMI ประมาณมากกว่า 30 นะคะ หรือน้ำหนักตัวเนี่ยเกิน 90 กิโลนะ แล้วก็โรคทั่วไปนะคะ NCD ต่างๆที่เขาไม่ควรจะเป็นนะคะ ก็คือไม่ควรเป็นคนที่มีโรคร่วมนะคะ ไม่เป็น COPD นะคะ ไม่เป็นโรคไตระยะที่3นะคะ 3 ในที่นี้คือตั้งแต่3ไปนะคะ แล้วก็ไม่เป็นโรคหัวใจโรคหลอดเลือดนะคะ สโตรกนะคะ แล้วก็เบาหวานก็ควรที่จะคุมได้นะคะ แล้วก็โรคอื่นๆที่เราอาจจะต้องพิจารณาว่าคนไข้มีภาวะที่อ่อนแอหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าเราให้เขาอยู่บ้านตามลำพังก็อาจจะเป็นความเสี่ยงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคนไข้ต้องยินยอมที่จะพักที่บ้านตัวเองนะคะ ทีนี้ในประเด็นของการทำ Home Isolation เนี่ยรัฐหรือสปสช.เนี่ยก็มีเรื่องของการช่วยเหลือนะคะ การช่วยเหลือเราอยู่นะคะ ตอนนี้ในระบบของ UC หรือแม้กระทั่งไม่ UC เนี่ยสปสช.ก็เข้ามา ช่วยเหลือในเรื่องนี้นะคะในเรื่องของการเบิกจ่ายนะคะอันนี้เป็นรายละเอียดของการเบิกจ่ายเราสามารถไปดูได้นะคะหรือว่าเดี๋ยวทางทีมก็อาจจะให้ข้อมูลไปเพิ่มเติมนะคะขอไม่ลงรายละเอียดนะคะอย่างเช่นยาเนี่ยก็จะมียาที่ให้อย่างเช่นพาวิฟิลาเวียนะคะเป็นต้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของอาหารด้วย เพราะว่าเราจะลดการที่ไม่ให้คนต้องออกไปซื้ออาหารทานนะคะก็อาจจะมีระบบของการให้เรื่องของอาหารไปด้วย3มื้อเลยนะคะ ในระบบของการที่พอเราตรวจแล้ว positive นะคะถามว่าเภสัชเราแนะนำอะไรได้บ้างนะคะแนะนำว่าเขาต้องติดต่อใครทำอย่างไรนะคะอย่างเช่นใน1668เนี่ยเป็นของกรมการแพทย์เนี่ยเขาจะมีระบบการหาเตียงถ้ากรณีที่เตียงไม่มีหรือเราไปเข้าโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเราต้องการทำ Home Isolation เราก็บอกหน่วยงานนั้นเลยนะคะหรือเราจะติดต่อทางสปสช1330นะคะหลังจากนั้นเราก็จะมามีการตรวจร่างกายของคนไข้เหล่านี้ก่อนนะคะถึงจะค่อยทำ Home Isolation ได้นะคะในระบบการติดตามเนี่ยจะมีแพทย์นะคะติดตามหรือพยาบาลติดตามเขาในเรื่องของ vital sign เขาจะต้องตรวจนะคะแล้วก็วัดไข้นะคะวัดออกซิเจน sat นะคะวันหนึ่งวัดอย่างน้อยสัก2 ครั้งแล้วก็จะมีการพูดคุยติดตามโดยแพทย์นะคะทีนี้ในระบบตรงนี้นะคะพอมันเป็นเรื่อง Home Isolation เนี่ยในบางทีมันก็มีเรื่องยาเข้ามาเกี่ยวหรือคนไข้มีอาการนะคะโดยส่วนตัวของตัวเองเนี่ยที่เป็นเภสัชเนี่ย ก็คือไป offer หมอเลยค่ะนะคะ offer ในทีมอย่างเช่นของทีม ภาคอีสานอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องไป offer ว่า มีเภสัชนะคะเราเป็นเภสัชเราช่วยเรื่องยาช่วยเรื่องต่างๆได้ที่จะให้คำแนะนำกับ ประชาชนได้ในเรื่องของ Home Isolation นะคะเพราะว่าถ้าเราให้แพทย์หรือพยาบาลทำอย่างเดียวภาระมันก็จะตกหนักนะคะในฐานะที่เราเป็นเภสัชเราก็น่าจะเข้าไปเกี่ยวข้อง อันนี้เป็นเบอร์ติดต่อนะคะอย่างเช่นเบอร์ของสปสช1330นะคะ ในเรื่องของ Home Isolation เนี่ยมันเริ่มมีการเผยแพร่มาเยอะละมีคู่มือของกรมการแพทย์นะคะในการที่จะต้องปฏิบัติตนนะคะว่าต้องทำยังไง ยังไงก็ตามยังต้องมีเรื่องของ social distance นะคะต้องอยู่ระยะห่างการรับประทานอาหารเนี่ยไม่ไปรับประทานอาหารร่วมกันนะคะ อีกอันหนึ่งที่เภสัชน่าจะเกี่ยวก็คือเรื่องเกี่ยวกับน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ antiseptic ต่างๆที่เราน่าจะให้คำแนะนำได้ แล้วก็เมื่อประชาชนมีอาการนะคะมีอาการเนี่ยนะคะเราจะช่วยยังไงบ้างนะคะ โดยส่วนตัวของตัวเองนะคะคิดว่าเภสัชกรเนี่ยมีความรู้เรื่องยานะคะ สิ่งสำคัญก็คือเราน่าจะมีบทบาทนะคะเมื่อไหร่มียาต้องมีเภสัชนะคะแล้วก็การดูแลสุขภาพของประชาชนเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของเรานะคะเป็นหน้าที่ของเราเลยเป็นหน้าที่ที่เราควรจะเข้าไปให้การช่วยเหลือณตอนที่เกิดโควิดอะค่ะนะคะหลายๆท่านคงจะเห็นว่า ไม่ว่าจะเรื่องวัคซีนเนาะหรือบางครั้งเนี่ยก็มีเรื่องยาที่เขาถามมาว่ากินป้องกันได้ไหมนะคะกินอาหารเสริมดีไหมกินสมุนไพรดีไหมกินวิตามินดีไหมโอ้เยอะไปหมดเลยค่ะ แล้วเราลองคิดดูว่าถ้าคนป่วยนะคนป่วยเนี่ยเขาก็จะต้องพึ่งพา นะคะสิ่งที่เขาจะพึ่งพาก็คือเรื่องยาต่างๆนะคะถามว่าเภสัชกรก็จะต้องมีข้อมูลในส่วนนี้นะคะณตอนโควิดระลอกที่3เนี่ยนะคะได้มีการรวมนะคะโดย มูลนิธิเพกรรมชุมชนนะคะร่วมกับสสสนะคะในโครงการของเครือข่ายวิชาชีพเภสัชเพื่อการ สูบนะคะเราก็โชคดีค่ะที่มีเภสัชกรกลุ่มหนึ่งนะคะเข้ามาช่วยให้คำแนะนำกับคนไข้เราเรียกตรงนี้ว่าเภสัชกรอาสาต่อปัญหาโควิดนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ isolation เช่นเดียวกันค่ะ โดยส่วนตัวของตัวเองเนี่ยคิดว่าเภสัชจะต้อง มีแพ็กเกจนะคะของการให้คำแนะนำที่ดีนะคะหรือแม้กระทั่งยายกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างเช่นฟ้าทะลายโจรนะคะเราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยผลิตภัณฑ์ออกมาเยอะมากๆเลยนะคะเยอะจนบางคนถามว่าเอ๊ะกินเท่าไหร่กันแน่นะคะ ตอนนี้ดีหน่อยนะคะคืออย.นะคะโดย กองผลิตภัณฑ์สมุนไพรมีลิงก์อันนึงนะคะเราสามารถเช็คปริมาณของแอนโดกาโฟไลด์ได้นะคะเราก็จะสามารถแนะนำประชาชนในการที่จะกินนะคะกินในที่นี้บางส่วนอาจจะมีจากกรมการแพทย์ส่งไปให้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็รับประทานต้องแต่ถ้าประชาชนมาติดต่อเราสอบถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับเขาเช่นเดียวกันค่ะในเบื้องต้นจะประมาณนี้ก่อนค่ะพี่ชุบ เผื่อมีใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมหรืออยากจะให้ข้อคิดเห็นนะคะเพื่อเราจะได้ช่วยกันในการวางแนวทางค่ะ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับอาจารย์สุนี นะครับเราก็ได้ความรู้แบบ อัดแน่นนะครับในเรื่องของ Home Isolation นะฮะ โดย concept แล้วนี่นะครับในต่างประเทศเองเนี่ยเวลา เป็นโควิดแล้วไม่มีอาการนะครับเขาก็ให้อยู่บ้านเหมือนกันนะครับไม่ได้มีเฉพาะว่าแหมประเทศไทย only นะฮะที่แบบว่าให้อยู่บ้านอย่างเดียวนะครับก็เป็น concept ที่ผมคิดว่าการที่คนเราเนี่ยถ้าไม่สบายนะครับแล้วก็ สามารถที่จะอยู่บ้านรักษาได้เนี่ยดีกว่าด้วยซ้ำนะฮะคือไปที่โรงพยาบาลเนี่ยผมมีเพื่อนอยู่คนนะฮะ อาการไม่มีอาการอะไรนะครับแล้วก็ไปแล้วต้องไปนอนเป็นห้องคู่กับคนที่อาการหนักโอ้โห เลยต้องใส่แมสตลอด24ชั่วโมง นะครับแล้วก็ท่าทางเลยอาการจะหนักลงไปตามลงไปด้วยนะฮะเห็นแล้วเลยแบบ เป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราแนะนำผู้ป่วยนะครับที่ยังไม่ป่วยนะฮะ confirm ว่า positive แล้วก็ให้อยู่บ้านเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ เป็น option ที่น่าสนใจมากแล้วก็สามารถทำได้ครับ
ค่ะพี่สุวิทย์คะเรามีเพิ่มเติมอันนึงนะคะ
แล้วก็ยา
จริงๆ ปัจจุบันเนี่ยเภสัชเรามี แพลตฟอร์มที่เป็นเภสัชกรรมทางไกลนะคะ ถ้าเราสามารถดูแลคนที่อยู่ Home Isolation ได้อย่างเงี้ย เราก็จะเห็นหน้าเขาคุยกับเขาได้ให้คำแนะนำเขาได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ได้ offer กับทีมของแพทย์อยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถทำให้เราดูแลคนไข้ได้ดีขึ้นนะคะ